안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง 2 สาวไทยใน BABYMONSTER กันอีกครั้งนั่นก็คือ Pharita แล้วก็ Chiquita นั่นเองนะครับทั้ง2คนเนี่ยในตอนนี้ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าฐานแฟนคลับที่ไทยนั้นเหนียวแน่นมากๆแล้วก็ยังรอคอยการเดบิวต์ของทั้ง2คนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Pharita หรือว่า Chiquita ก็ตามในทุกสัปดาห์เนี่ยแฟนๆชาวไทยก็จะรอคอยแล้วก็รอดูเรื่องราวต่างๆโมเมนต์ต่างๆของทั้ง2คนไม่ว่าจะไปเที่ยวกับคนอื่นในวงหรือว่าจะเป็นโมเมนต์ระหว่างเด็กไทย2คนอยู่ด้วยกันก็ตามและใน EP ที่ผ่านมานะครับล่าสุดเลยของ BABYMONSTER นั้นฉากสุดท้ายก่อนจะบายเธอไปนะครับก็จะมีตัวอย่างอาทิตย์ถัดไปกับภารกิจใหม่เนี่ยออกมาให้เราได้ดูกันเป็นแบบว่า sample เป็นน้ำจิ้มเล็กๆด้วยนะครับแต่ว่าก็ทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยลุ้นมากๆว่าอาทิตย์ต่อไป EP ต่อไปนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าโจทย์นั้นจะเป็นยังไงกันแน่จะมีเพียงแค่บอกว่าให้ร้องเพลงแบบกลุ่มเท่านั้นหรือเปล่าโดยจะมีอะไรที่ท้าทายความสามารถของ BABYMONSTER ทั้ง 7 คนไปอีกขั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเจกิต้า react ใหญ่มากๆเลยฟังเสร็จปุ๊บหนูแทบจะลมจับจะเป็นลมล้มตึงไปทันทีแบบนี้เนี่ยยาดมหงไทยต้องเข้าแล้วนะครับนอกจาก react ของชิกิต้ามักเน่น้อยชาวไทยของเรานั้นเนี่ยจะเล่นใหญ่จนเป็นลมล้มตึงไปพี่ Pharita ที่อยู่นั่งข้างๆกันเลยนะครับคอยโอบหลังคอยอยู่ข้างๆเนี่ยพอเห็น react ของน้องปุ๊บหัวเราะแตกเลยทันทีพร้อมกับตบมือชอบใจด้วยรู้ว่าน้อง react ใหญ่เล่นใหญ่แบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว Pharita ก็คือคอยมองหากลิชิกิต้าเล่นปุ๊บ Pharita ก็จะเสริมสนับสนุนทันทีหัวเราะไปทุกๆมุกของชิกิต้ากันเลยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะครับเวลาที่ Pharita ชิกิต้าสาวไทย2คนนั้นอยู่ด้วยกันในวงเพราะแบบนี้นั่นเองทำให้หลายๆคนเลยถึงอยากเห็นว่าหาก BABYMONSTER นั้นมีเด็กไทยอยู่ในวงถึง2คนจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ที่แน่ๆในตอนนี้เชื่อเลยว่าแฟนๆทั้งของ Pharita เองก็ตามแล้วก็ของชิกิต้าด้วยต่างอยากเห็นทั้งคู่นะครับได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกันแล้วก็ทำผลงานทำงานร่วมกันแบบนี้ในฐานะของ member จาก BABYMONSTER ทั้ง Pharita และชิกิต้าเลยไม่ว่าจะเล่นมุกโบ๊ะบะอะไรเนี่ยก็จะรับส่งกันได้ดีน้องเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะครับแล้ว Pharita เองก็จะเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะดูนิ่งๆไปบ้างในบางทีแต่ว่าถ้าหากสนิทใจแล้วเนี่ยปล่อยโป๊ะปล่อยโก๊ะเต็มที่เลยนะครับดังนั้นเวลาอยู่ในการเคมีมันก็เลยลงตัวพี่คนหนึ่งก็จะคอยนิ่งๆดูแลน้องน้องก็จะดื้อๆซนๆคอยแกล้งพี่แต่ว่าเมื่อทั้งสองจับมือกันปุ๊บเชื่อเลยนะครับว่าในวงนั้นเนี่ยคู่นี้ Pharita Chiquita จะเป็นอีกหนึ่งคู่เด็กไทยในเบมอนที่วุ่นวายเอาเรื่องเลยเหมือนกันเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยแสบใช่เล่นทั้งสองคนเลยนะครับแสบแบบเปิดเผยกับแสบซนแบบว่า นิ่งๆ keep cool แต่พอได้ถึงเวลาปุ๊บเอาเรื่องเหมือนกัน ดูจากการนั่งข้างกันและ react ในการฟังภารกิจไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่า 2 คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ยังไงก็ตามมารอดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์ต่อไปนั้นจะเป็นยังไง ภารกิจที่ได้รับนั้นจะมีเพียงแค่จับกลุ่ม 7 คนรวมกันร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกแล้วก็ให้เลือกเพลงเองหรือเปล่า หรือจะมีอะไรที่มากและก็พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับ เพราะดูจาก react ชิกิต้าแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคน Pharita และก็ชิกิต้ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้นะครับ แล้วก็ชอบกันหรือเปล่าเวลาที่ได้เห็น2เบมอนสาวไทยอยู่ด้วยกันนะครับ อยากเห็นแบบนี้อยากให้ทั้งคู่ได้เดบิวต์ด้วยกันไหมมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BABYMONSTER เราจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังได้ติดตามกันอย่างแน่นอน ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อันยอง